สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่จะการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบเจ็ด เปาโลได้ถูกย้ายตัวจากเยรูซาเล็มมาให้ท่านเฟลิกซ์เป็นผู้ดูแล แต่คนยิวที่หมายปองจะฆ่าเปาโลนั้นก็เลยตามมาอีกห้าวันต่อมาก็ตามมาแล้วก็ฟ้องร้องเขา เปาโลจึงมีโอกาสได้แก้ต่างต่อหน้าเฟลิกซ์ เช่นเดียวกันเขาก็ไม่เคยพบว่าสิ่งที่เปาโลทำนั้นมีความผิดอย่างไร แต่เฟลิกซ์นั้นก็ยังเรียกเปาโลมาสอบถามเรื่อยๆ เขาปรารถนาว่าจะได้สินบน แต่เมื่อครบเทอมการทำงานในหน้าที่ของเขา เขาก็ยังคงทิ้งเปาโลไว้ในคุก เพราะว่าเพื่อเอาใจคนยิว บางครั้งเราทนทุกข์และเราไม่รู้ว่าทำไม แต่พระเจ้ามีแผนการเราจะทำงานที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต่อไป ให้เราทำและอดทนด้วยความชื่นชมยินดี ด้วยความหวังในพระองค์ นั่นคือ หนึ่งนาที สวัสดีครับ